กราบสวัสดีครับพี่น้องผู้น่ารักสุผู้สุคนคือเก่านะครับผมเนาะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับแรงงานไทยนะครับที่ไปเสียชีวิตอยู่อิสราเอลนะครับ ผมนี่ครับ บ่าวหนองบัวนะครับลูกอีสานพลัดถิ่นตอนนี้ก็อยู่เกาหลีใต้อยู่นะครับ วางแผนว่าสิไปอิสราเอลนะครับ พอดี ทางพุ่นเจ้านายเพิ่นโทรมาบอกนะครับ ให้ลาออกว่าซั่นครับ บัดนี้ กำลังสิลาออกพอดีครับ แค่เสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นครับพี่น้อง แค่มื้อเดียวเท่านั้นครับ ระเบิดตูมตามตูมตามเลย เพิ่นบอกว่ายกเลิกพักไว้ก่อนเพิ่นว่า แล้วก็ ต่อสู้กันอิสราเอลกับปาเลสไตน์ก็ เกิดความขัดแย้งสู้กันมาเรื่อยๆนะครับตามที่เป็นข่าวอยู่ครับ เกือบแล้วนะครับ เกือบสิ้นชื่อแล้วคือกันครับผม แต่ว่าผมก็ยังบ่ทันยกเลิกความตั้งใจอยู่ครับ เพราะว่าอยู่เกาหลีใต้ก็ รู้สึกว่า มันก็เริ่มอิ่มโตแล้วครับ สิกลับมายามใดก็ได้ครับเกาหลีใต้ ก็เลยอยากไปทางอิสราเอลเพิ่นว่ามันโอเคกว่าเพิ่นว่าแล้วเงินสะสมรายได้นี่ก็สิดีกว่ากันนะครับ บาดนี้ พอแต่ ทางพุ่นยุติสงครามนะครับ เพิ่นก็โทรมาบอกแล้วครับเอาจั่งใดดี สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ว่าซั่นว่า ก็เลยเอ้า ถึงขนาดนี้เพิ่น เขาเจ้าประกาศยุติแล้วก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ไปลุยเบิ่งตายดาบหน้าตายเป็นตายครับพี่น้อง เกิดมาจนทั้งที่เนี่ยลุยมันสุดๆไปอยู่ไสก็ ให้มันถึงขาดถึงคราวมันก็สิคือเก่าตั่วเนาะ สู้ครับพี่น้อง ก็สิสู้ต่อไปครับ คนเฮามันไปอยู่ไสคันบ่ถึงขาด อยู่ในระหว่างสงคราม ก็บ่เป็นหยังครับมีพระคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็หดหู่ใจอีหลีนะครับที่ครอบครัวอีกคนหนึ่งที่เพิ่งไปเฮ็ดงานได้3มื้อนะครับ แล้วก็ลูกก็ยังน้อยๆอยู่นะครับ ก็แสดงความเสียใจอีหลีครับสุดซึ้งผมก็ตามข่าวมานำกันล่ะครับติดตามข่าวคือกัน เผอิญว่าระเบิดมันไปลงหม้องหั้น หม้องเลาอยู่พอดีครับหม้องเลาพักพอดีนะครับ เฮ็ดให้เลาได้เสียชีวิตนะครับ เบิ่งแล้วก็หดหู่ผมก็หดหู่ผมอยากก็ตัดสินใจอยู่ว่าชั่งใจว่า สิไปดีบ่น้อ หรือจั่งใดหรือ สิเอาอยู่เกาหลีนี่ บัดนี้ลงความเห็นกันไปไปมาก็อ้อแต่หมู่เขาเจ้าก็ยังไปเนาะครับ ที่อยู่บ้านเฮาครับ พอได้ประกาศยุติก็บินไปเรื่อยอยู่ครับไปอิสราเอล จั่งใดก็ต้องฟื้นฟูอีกโดนครับคันเขาเจ้าประกาศยุติก็คือสิยุติอีหลีครับ สัญญา5 ปีก็สิไปนะครับแต่ว่าผมบ่ได้ไปในภาคเกษตรนะครับ ไปในภาคของ ร้านอาหารครับเฮ็ดงานร้านอาหารนะครับผม ครับมันคงสิโอเคอยู่ครับคือสิบ่หนักส่ำเกษตรเท่าใดนะครับ ก็อยากไปเบิ่งหม้องใหม่เพิ่นว่าเพิ่นได้ดีกว่าทางนี้ว่าซั่นเดะ แต่ว่าถามหลายๆคนเพิ่นเคยไปอยู่นะครับว่า โอ้เกาหลีใต้ดีกว่าว่าซั่นจั่งอ้ายสนองวรรณสานะครับผมเรียกเอิ้นอาจารย์นะครับ เพิ่นก็มาอยู่ ไปหลายประเทศนะครับ เกาหลีใต้อิสราเอลบรูไนสิงคโปร์นะครับเราก็ว่าเราก็ไปมาซุหม้องซุบ่อนแล้วเพิ่นว่า เกาหลีใต้ก็โอเคแล้วเทียบกับเกาหลีใต้กับอิสราเอลนี่เกาหลีใต้ดีกว่าซั้นเลาว่า แต่ทางพู้นบอกว่า งานมันก็คนละภาคส่วนกันว่าซั้น เรานั้นไปในร้านอาหารอ้อ ผมก็ต้องลองไปเบิ่งครับ เพราะว่าเพิ่นก็ว่างานคนละส่วนกันเพิ่นว่าคันอาหารกับ ก่อสร้าง กับเกษตรอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ้าว บ่ลองไปเบิ่งก็บ่รู้ครับพี่น้องอาจสิได้โสไปซั้นตั่วเนาะ สู้ไปดาบหน้าครับ ถึงคาถึงคราวเนาะบ่รวยก็ ล้อแล้นะครับคราวนี้ ถือว่า ขายนงขายนาไปคือกันเดะมันบ่แม่นไปฟรีๆครับผม ก็ต้องเข้าใจกันครับ ลองไปตายเอาดาบหน้าเบิ่ง ในช่วงวิกฤตจั่งซี้ก็ ลองครับ เสี่ยงไปเนาะครับเนาะ เอาจั่งดงจั่งใดก็ สู้ๆกันทุกคนครับสิไปเกาหลีใต้หรืออิสราเอลหรือว่าสิอยู่บ้านเรา ให้พี่น้องซุผู้ซุคนผ่านวิกฤตไปช่วงกันนะ ไปพร้อมกันนะครับ เศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ย่ำแย่นะครับ ทั้งโรคระบาดทั้งสิสงครามเข้ามาโอ้ย ก็จั่งแม่นนายร้ายร้ายขาดเนาะ ชีวิตไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันต่อไปล่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ อีกบ่โดนนะครับหมู่กำลังสิเดินเรื่องอยู่ทางไทยสิมาเกาหลีใต้นะครับ สิมาบอกข่าวพี่น้องว่าเพิ่นเดินเรื่องมายากบ่ช่วงนี้นะครับ ในช่วงโควิดนะครับ ถามมาซั่วสิกักตัวสิเฮ็ดจั่งใด สิวิดีโอคอลถามเลานะครับเดี๋ยวมาลงคลิปให้พี่น้องถามไถ่กันเข้ามานะครับ ว่าเดินเรื่องในช่วงนี้เป็นจั่งใดนะครับผม ว่าก็สิยากพอสมควรอยู่นะครับ อ้าวหม้องที่ผมสิไปนะครับพี่น้อง ฝากติดตามไว้นะครับเด้อครับเด้อ มีข่าวสารหยังเข้ามาก็ สิมาเว้ามาเล่าให้กันฟังจั่งซี้ล่ะครับ สิไปอยู่ เทลอาวีฟพอดีครับเมืองหลวงของอิสราเอลพอดีนะครับ ที่เขาเจ้าปาเลสไตน์โจมตีครับ สิถล่มของหม้องนี้ให้มันได้นะครับ แต่ว่า ไอรอนโดรนก็ ทำงานอย่างเต็มที่ที่เป็นข่าวนะครับ ช่วงนั้นผมก็ใจหดหู่ใจฝ่อคือกันว่าโอ้สิไปเฮาบ่ทันไปดอกแต่ว่า เพิ่นประกาศยุติแล้วนะครับสงครามก็โอเคครับ ต้องรอครับแต่ว่าสัญญามาแล้วครับตัดสินใจอยู่แล้วครับเนาะ เดี๋ยวจั่งสิมาเล่าข่าวให้ฟังอีกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับผมมหาเชฟ บ่าวหนองบัวลูกอีสานพลัดถิ่นขอลาพี่ลาน้องไปแล้วสวัสดีครับ